ผมได้รับการรักษาตัวก็เกือบ1 เดือนนะครับ รู้สึกว่ามันแย่มากๆนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ผ่านผมไปแล้วนะครับ เพราะวันนี้ผมได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ ผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ต้อง รู้สึกต้อง ขอขอบคุณ คณะแพทย์แล้วก็บุคลากรทั้งหมดที่อยู่ที่ โรงพยาบาล เกษมราษฎร์รามคำแหงนะครับ ที่ให้การดูแล สวัสดีครับทุกคนครับ ผมปั่น ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะครับ เรื่องราวของผมที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องราวที่ ผมได้มาใช้ชีวิตที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รามคำแหงนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนจนถึงวันนี้นะครับ ซึ่งผมได้รับการรักษาตัวเรื่องเกี่ยวกับโควิด ซึ่งเป็น โรคร้าย ที่แพร่กระจายไปทั่วกรุงเทพและทั่วประเทศไทยในวันนี้ซึ่งหลายๆคนก็รู้นะครับ ผมได้รับการรักษาตัวก็เกือบ1 เดือนนะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตผมในประมาณเกือบ1 เดือนที่รู้สึกว่ามันแย่มากๆนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ผ่านผมไปแล้วนะครับ เพราะวันนี้ผมได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ ผมรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ต้อง รู้สึกต้อง ขอขอบคุณ คณะแพทย์ แล้วก็บุคลากรทั้งหมดที่อยู่ที่ โรงพยาบาล เกษมราษฎร์รามคำแหงนะครับ ที่ให้การดูแล ผู้ป่วยเยอะมากนะครับ คำว่าเยอะในที่นี้บางทีนี่ก็ทั้งชั้นเลยนะครับ ผมก็จะถามคนที่ทำงานอยู่นี่ว่ามีผู้ป่วยเยอะไหม เขาบอกมีตลอดแล้วก็เข้าออกเข้าออกกันตลอดนะครับ ผมเป็นเคสหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ตั้งแต่อยู่ในห้อง คน10 เตียง2 เตียง แล้วก็ ICU จนตอนนี้ผมได้อยู่ในห้องพักฟื้น แล้วก็ได้รับการอนุญาตที่จะกลับบ้านนะครับ เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่า ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับผม และไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันฟ้าใสอย่างวันนี้ ที่ได้รับ การอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆมากๆนะครับ แต่ที่แน่ๆฮะคือผมต้องขอขอบคุณ ดร.ภริชามากๆนะครับ ที่ ได้ดูแลผม ในเคสผมเป็นอย่างดี ให้คำแนะนำแล้วก็ follow เรื่องราวกับ ในของโควิดที่อยู่กับตัวผมเนี่ยนะ แล้วก็จนเอามันอยู่แล้วก็พาให้ผมเหมือนรอดฝั่ง และได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติในวันนี้ที่บ้านนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ ทุกคนในโรงพยาบาล เกษมราษฎร์นี้ โดยเฉพาะชั้น 6 นี่นะผมใช้ชีวิตอยู่หลายวัน ทุกคนน่ารักผมบอกให้ว่า อยากจะให้ทราบนะครับว่า ผู้ที่ไม่ได้ป่วยและไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นคนป่วยในโรงพยาบาลนี่ จะไม่รู้เลยว่า แพทย์หรือบุคลากรที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้ที่เขาดูแล ในกรณีของ ผู้ป่วยโควิดผมเชื่อว่าในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่ผมอยู่ที่เนี่ย ผมว่าในเคสของโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นเนี่ยอาจจะน้อยมากแต่ที่แน่นอนเรื่องโควิดนี่เยอะจริงๆนะครับ มีห้องที่เป็นห้องรวมมีห้องที่เป็น แยกห้องเป็น3คน4คน และห้องเดียวอะไรต่างๆดูตามสภาพที่เขา ประสบ หรือเจอ นะครับแต่วันนี้ สำหรับผมคือวันฟ้าใหม่สำหรับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ คอยถามไถ่ กับที่บริษัทผมอยู่เสมอว่าพี่ปั่นเป็นไงแล้วก็ผมอยากให้รู้ว่าตอนนี้ผม โอเคแล้วครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับที่ เป็นกำลังใจแล้วก็ บางคนโทรมาคุยบางคุยก็ลง Facebook บางคนก็ ถามถ่ายมาทางไลน์นะครับแล้วก็ให้การเป็นห่วงผมตอนนี้ผม โอเคแล้วครับได้มีโอกาสกลับบ้านและใช้ชีวิตแบบปกติ แต่การใช้ชีวิตปกติผมเชื่อว่า ผมต้องไปเจออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมากซึ่งผมจะถูกคุณหมอได้เตือนนะครับว่าให้เราก็ต้องระมัดระวัง ผมเชื่อว่าเขาคงเหมือนที่ทุกคนได้รับรู้นะว่าตอนเนี้ย ทุกคนออกไป ต้องล้างมือบ่อย ต้องใส่แมส ต้องทิ้งระยะห่าง หลายสิ่งหลายอย่างที่ทางภาครัฐบาลได้โปรโมทแล้วก็ให้เรา ใช้ชีวิตแบบจริงๆจังๆกับในสิ่งที่เราเผชิญอยู่ตรงนี้ ขอให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็อย่าให้ได้เจอ สิ่งที่ผมเจอนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ